คลิปนี้ก็เจอของจุกจิกอีกแล้วค่ะลูกค้า แต่ว่าก็เป็นของจุกจิกที่ขายได้ราคานะ เพราะว่า
น้องน่ารักอ่ะ
อย่างต่างหูคู่นี้เนี่ยจะเป็นพวกแบบงาน accessory นะ
จิงาน
งานแบบจิวเวลรี่ งานต่างหู งานสร้อยที่เมย์เปิดอีกเพจหนึ่งแล้วเมย์ก็ขายงานเอาของงานแกะลังเนี่ยแหละค่ะไปโพสต์ขายขายได้ดีนะสร้อยคอขาย
ล่าสุด เนี่ยพวก เนาะพวก สร้อย
50 80เนี่ยขายแหวนมันสวยเนาะ
เอออย่างเงี้ย
แล้วก็ตอนนี้ใครๆเขาก็ชอบของที่แล้วก็งานของเราเนี่ยมันก็เป็นงานไม่ซ้ำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่ซ้ำด้วยมันเป็นงานใหม่นะคะคนอ่ะบอกว่าขายเป็นแบบยกกิโลไหมอะไรเงี้ยของเรานะคะมันมี
ก็ มันไม่ซ้ำ ที่สำ หลาย มันมี คือของ อะ
ลูกค้าอาจจะเคยเจอเนาะที่เป็นแบบงานขายยกแบบนี้เหมือนกันแต่เป็นยกกิโลเนี่ย
ตัวงานยกกิโลเนี่ย
ไม่เคยเอามาขายค่ะแต่ว่าปัญหาคือบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นของไม่พูดตรงๆนะเพราะว่าแล้วเนี่ยไม่เอาพวกงานยกกิโลมาขายเนาะมาแกะโอ้โหมีแต่นะคะแต่ว่างานของเราเนี่ยเป็นงานยกค่ะไม่มีของเสียเลยนะคะใครที่สนใจลืมรีบสั่งนะจ๊ะอย่างนะคะงานยกกิโลรอบที่แล้วที่เมย์สั่งมาเนี่ยมันพวกงานผ้ามือสองผ้ามือสองที่มันไม่ค่อยขายได้ราคาได้ติดมาเยอะมากๆเลยเนาะแต่ว่าของเราไม่ใช่แน่นอนนะคะของขายได้ทุกชิ้นจ้า
อันนี้ดี รอบที่ โอ้โห ของเสีย กล่อง อย่าก็ แล้วก็อีก จะเป็นพวก เป็นแบบ ไม่ งานลัง ส่วนใหญ่